สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนนะในชุดรอบแอบมาของเรานะครับมากันอีกแล้วพี่นะครับไม่เช่นเคยนะครับในชุดรอบเย็นนี้นะพี่นะนะครับใช้คำว่าพระชุดนี้นะพี่นะเป็นพระชุดเด็ดๆของเรานะครับพี่พี่จ๋าเป็นพระชุดเด็ดๆของเราเลยดีกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ว่านะครับนะดูเด็ดเผ็ดมานะนะครับถุงนี้นะเดี๋ยวเราคัดมาพร้อมกันนะครับนะมีอะไรเด็ดๆให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับฝากกดถูกใจคนละหนึ่งถูกใจนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคนละหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจกับช็อตเด็ดพระเครื่องด้วยนะพี่นะนะครับในการหาพระต่อๆไปนะครับ เราไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะครับรวดเร็วกระชับฉับไว ไม่เน้นน้ำนะพี่นะเน้นเนื้ออย่างเดียวนะครับแล้วใส่กันอย่างเดียวเลยตุ้มตุ้มตุ้มเลยพี่นะครับไปนะครับรายการแรกนะครับนี่ครับพี่นะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้าจ้าพี่จ๋านะครับไปกันเลยดีกว่า สำหรับในชุดนี้นะ นี่พี่ดูความหลากหลายแล้วกันนะครับทางเราจัดให้นะครับรายการแรกนี่รายการแรกผมได้พระองค์นี้มาพี่หลังมันเปื้อนสีนิดนึงนะนะครับดูเขาเก็บไปเดี๋ยว เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นสีอะไรนะครับด้านหลังเปื้อนสีแบบออกฟ้าๆนะเหมือนแบบ มันเปื้อนนะพี่นะครับมาเปื้อนจริงๆเนี่ยมาแบบนี้เลย นะครับทางเราก็ได้มาแบบนี้เลยพี่นะครับแล้วเป็นพิมพ์ที่แบบว่าขออนุญาตใช้คำนี้นะเนี่ยมีเม็ดไข่ปลาตรงใต้ซุ้มหนึ่งเม็ด ข้างนะครับหน้าข้างฐานหนึ่งเม็ด นะครับประมาณนี้นะนะครับรูปแบบรูปฟอร์มพระเดิมๆเลยพี่หิ่งๆเลยนะเป็นเนื้อมวลสารนะครับผมเอาเอาสามร้อยพี่ง่ายๆเลยนะรายการแรกครับพี่ สามร้อยบาทนะครับบอกผมแล้วกันพี่สมเด็จที่มีตุ่มๆเนี่ยนะครับมีเม็ดๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นปีไหนนะขายเป็นก็เอาไป นะครับพี่ๆขายเป็นก็เอาไปนะครับวัดกระชายเนื้อสวยมากนะครับทองเดิมเลยพี่นะครับวัดกระชายครับพี่นะครับนี่เลยพี่พระแผงตัดนะ นะครับพี่พี่จ๋านี่พระแผงตัดนี่โหรูปทรงเขาดุดันนะครับนะพระสวยถ้าใครชื่นชอบพระสวยนี่องค์นี้พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะนะครับพี่พี่จ๋าถ้าใครชื่นชอบพระสวยนะพี่นะองค์นี้พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดสวยจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริงเห็นไหมนี่คือในมินาพระกุวัดกระชายครับพี่นะครับหรือวัดกระซ้ายนะครับ สามร้อยบาทนะครับเอาสามร้อยที่แบบว่าพอได้แบ่งปันกันนะครับอ่าสามร้อยที่แบบพอได้แบ่งปันกันครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังเลยพี่นะครับโอ้โหพี่ขั้นรายการนี่ดูเนื้อองค์นี้นะเขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับ นะครับพี่พี่นี่เขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับพี่ดูเนื้อเห็นไหมเป็นมวลสารเลยนะครับมีความหนึกมีเม็ดมวลสารอันหนาแน่นนะครับค่าแป้งพี่นะติดตามซอกเส้นซุ้ม เห็นไหมค่าแป้งนะติดตามซอกเส้นซุ้มนะครับดูความแห้งดูความเก่านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ที่สี่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพิมพ์ที่สี่พิมพ์เกตทะลุซุ้ม นะครับพี่พี่จ๋าเขาเรียกว่าพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับมวลสารชัดเจนพี่นะครับพระบางเจี๊ยบเลยนะพระไม่หนานี่พี่นะสมเด็จบางนางหนานะครับตามตำราโบราณที่ว่าไว้เลยพี่ บางไม่หนา เห็นไหมบางนะครับไม่หนานะ แล้วพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับค่าแป้งเดิมๆเห็นไหมพี่ดูโซนเนื้อได้เลยพี่ค่าแป้งเดิมๆเลยนะ เอางี้แล้วกันพี่ สามร้อยสิบบาทนะครับองค์นี้นะสามหนึ่งศูนย์นะครับผมให้เลยนะครับได้มาตอนเย็นให้ตอนเย็นนะครับไม่ดึงกันอยู่แล้วนี่สามหนึ่งศูนย์นะครับ แบ่งปันพี่ องค์ต่อไปนะครับพี่พี่จ๋าองค์ต่อไปเป็นพระร่วงนั่งครับพี่นะครับกู่ข้อควาย นะครับพี่พี่จ๋านี่พระร่วงนั่งครับพี่นะครับกู่ข้อควายนะนะครับเนื้อออกแบบ โซนแบบออกคราบแดงๆเลยนะนะครับเป็นพระร่วงนั่งครับพี่น้ำเนื้อชินนะพระร่วงนั่งกู่ข้อควายครับพี่ สวย เดิมและธรรมชาติ เห็นไหมพี่สวยเดิมและธรรมชาติไม่นะกู่ข้อควายนะ เนื้อสวยจริงนะอ่าเนื้อสวยจริงครับพี่กู่ข้อควาย นะครับเอาแบบเบาๆนะพระร่วงนั่งกู่ข้อควายนะเอาสามร้อยบาทนะครับอ่านะครับราคาที่ผมว่าได้แน่นอนอ่ะเพิ่งได้มาพี่นะผมก็จัดให้เลย นะครับอ่าเพิ่งได้มาผมก็จัดให้เลยพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะ นี่ครับพี่นะครับองค์เนี้ยผมดูเป็นเอ่อคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆบางขุนพรหมมันเป็นเป็นคราบนะพี่ดูนี่ นะครับนี่เป็นพิมพ์ที่แบบ คล้ายๆแบบบางขุนพรหมอะพี่นะเหมือนเป็นคราบร่องรอยการลงกู่อะ เอ๊ะมันเป็นคราบร่องรอยการลงกู่หรือเป็นคราบน้ำมนต์นะพี่นะพี่ลองดูดิ นะครับเราร่วมด้วยช่วยกันดูนะครับพี่พี่จ๋าสำหรับองค์นี้นะ ร่วมด้วยช่วยกันดูครับพี่นะครับคราบเดิมไอ้พระผมได้มาเดิมๆอยู่แล้วพี่เห็นไหมเอางี้แล้วกันถ้าใครชื่นชอบองค์นี้หรือรู้ที่นะเอาสามร้อยยี่สิบ ได้ศึกษาได้สะสมแน่นอนจะเป็นปู่โต๊ะหรือจะเป็นบางขุนพรหมครับพี่ นะที่ไหนก็ได้พระดูง่ายอ่ะแล้วพระสวยด้วยอ่ะ เอาสามร้อยยี่สิบบาท นะครับพี่จ๋าสามร้อยยี่สิบบาทนะครับไม่ได้แบบโหพี่อลังการอะไรรุนแรงนะแบ่งปันกันเลย สามร้อยยี่สิบนะครับสามร้อยยี่สิบนี่เลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ดูคราบไข่ว่านเนี่ยอืมดันเป็นเม็ดนะครับพี่พี่จ๋านี่ดันเป็นเม็ดกรอบเดิมด้วยไม่ได้แกะด้วยมาแบบนี้เลยนะครับพี่ดูพี่พี่ลองดูนะ เห็นไหมนี่คราบน้ำว่านนะพี่นัทดันมาเป็นเคลือบมาเป็นเม็ดๆเลย พระได้สวยนะอ่าพระได้สวยพระได้เดิมพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับไม่ใช่พระธรรมดาทั่วๆไปนะ นะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติพี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ย เอาสามร้อยพี่นะครับพี่ดูคราบน้ำว่านเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับเอาแบ่งปันกันพี่เอาสามร้อยนะครับ สามร้อยบาทพี่ดาวองค์ต่อไปนะครับอืมนะครับมันจะพลาดได้อย่างไรพี่ใช่ไหมนะครับนี่เลยพี่รูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อปู่เอี่ยมอืมเก่าจริงครับพี่ดูเนี่ยหล่อลอยองค์ นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่เก่าขนาดไหนพี่ลองดูเอาแล้วกันเนี่ยร่องรอยการหล่อโบราณที่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับร่องรอยการหล่อโบราณที่เป็นธรรมชาติอ่ะ นะผมก็บอกแล้วผมก็จัดให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออร่องรอยเดิมๆนะครับอ่าร่องรอยเดิมๆพี่นะครับจัดได้ในราคาเบาๆนะ นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยจัดได้ในราคาเบาๆนี่พี่นะนะครับเอาละพี่นะครับสวยๆแบบนี้นะปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ สามร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไป นะครับพี่จ๋ารายการต่อไปนี่นะ นี่เลยพี่พระล่วง อันนี้ได้เดิมนะครับได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติเลยพี่นะพระล่วงนะ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ สำหรับพระล่วงครับพี่องค์นี้ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับอาจจะเป็นพิมพ์กลางนะนะครับพี่พี่เนี่ยดูเนี่ยนะครับนะหน้าสุโขทัยเลยพี่นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะจ๊ะพี่จ๋าแห้งเก่าเดิมและธรรมชาตินะครับองค์นี้เป็นหน้าของสุโขทัยนะนะพี่พี่ลองดูนะหลังครับพี่หลังรางปืนในพี่นะล่องเดิมๆคาบเดิมๆนะครับพี่พี่ฮะล่องเดิมๆคาบเดิมๆเลยพี่ เก่าจริงไม่แอบอิงนิยาย เห็นไหมนี่ดูความเก่าเนี่ยเก่าจริงไม่แอบอิงนิยายครับพี่ สามร้อยบาทนะครับนี่องค์นี้นะเอาไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะเป็นพระสมเด็จอืมองค์นี้เด็ดจริงกว่าพี่นี่คือวัดระฆังนะพี่นะเนื้อเขาเรียกเนื้อก้นคกนะพี่นะเนื้อมวลสารนี่พี่ดูมวลสารเขาเนี่ยนะครับเป็นเม็ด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 เลยพี่พี่พี่จะเห็นเลยไหมเม็ดขาวใสขาวขุ่นเม็ดดำเม็ดแดงเนี่ยเม็ดซุ้มกอเลยตรงซุ้มเนี่ยนะครับพระเนี่ยเนี่ยรอยแกะออกจากกรอบยางแดงยังอยู่เลยพี่นะอ่าเนี่ยเม็ดซุ้มกอดูเนี่ยยางแดงยังอยู่เลยพี่แล้วพระเนี่ยพี่ฟอร์มพระเขาสวยนะครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจนมวลสารแน่น เห็นไหมเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจนครับพี่มวลสารแน่นเนื้อมีความหนึกครับพี่เห็นไหมดูด้านหลังนี่นะครับเขาเรียกว่าเนื้อเป็นไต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 เลยพี่นะครับสำหรับเนื้อแบบนี้นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเผื่อท่านใดแบบอยากได้ไปบูชานะนะครับเขาเรียกว่าเนื้อก้นคกครับพี่เนื้อสวยมากพิมพ์สวยเนื้อสวยครับพี่พิมพ์ใหญ่นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่มิจ๋าเนี่ยสี่เก้าเก้านะครับสี่เก้าเก้าเดี๋ยวเราไปกันต่อกับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับชุดตะกรุดดิพี่นะครับชุดนี้นะพี่นะเป็นตะกรุดใบลานนะพี่นะนะครับชุดหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยด้านบนนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นตะกรุดอะไรเนี่ยทองทองเนี่ยนะครับอ่าเป็นตะกรุดทองทองเนี่ยนะครับเป็นตะกรุดหนังสอหรือเปล่าหรือเป็นอะไรเป็นใบลานหรือเป็นอะไรเนี่ยโอ้เก่าจริงพี่นะครับดูนะดูเขาเรียกไว้นะนะครับอันนี้เป็นชุดตะกรุดนะ นะครับพี่พี่จ๋านี่เป็นชุดตะกรุดนะเอาไปสามร้อยพี่นะครับแบ่งปันกันศึกษานะครับพี่พี่จ๋าแบ่งปันกันศึกษาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปนี่เลยนะครับอกคุดนะครับโอ้โหดูง่ายๆคาบเดิมๆพี่เพิ่งได้มาดูคาบเดียว นี่คือสมเด็จอกคุดครับพี่บางขุนพรหมชัดเจนนะครับนะพี่พี่จ๋าชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับสำหรับพิมพ์อกคุดนะพี่ดูคาบได้เลยนี่คือคาบร่องรอยความเก่าและความเป็นธรรมชาติครับพี่นะครับสำหรับสมเด็จอกคุดนะนะครับนี่คือบางขุนพรหมอกคุดครับพี่นะครับคาบเขานี่เนื้อหาเขานี่ชัดเจนสุดๆนะครับอ่าคาบเขานี่เนื้อหาเขานี่พี่เอ้ยชัดเจนสุดๆนะครับสำหรับพิมพ์อกคุดนะพี่นะบางขุนพรหมจะพี่เอาสี่เก้าเก้านะครับเนื้อสวยแบบนี้ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะนับสี่เก้าเก้านะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเอาไม่ใช่ไม่สวยนะเดี๋ยวดูก่อนนี่ห้าชายครับพี่เนื้อหาจัดจ้านนะครับพี่ดูเนื้อหาเนี่ย สำหรับห้าชายนะ เห็นไหมดูเนื้อหาดูพิมพ์พระดูทรงพระได้เลยพี่นะครับนี่คือหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานครับพี่สภาพก็อาจจะมีร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้มาบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วพี่นะครับเก่าเดิมและธรรมชาตินะครับพี่จ๋าเนี่ยเก่าเดิมและธรรมชาติพิมพ์ขี้ตานะนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายครับพี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับถือว่าเราเป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะเพิ่งได้มาเลยพี่เฮ้ยเอาไปสามร้อยแบ่งให้นะครับแล้วก็นี่ครับพี่นะครับองค์นี้พี่นะเขาเรียกว่าท่ากระดานหูช้างพี่นะกาญจนบุรีเนื้อตะกั่วสนิมแดงโอ้โหพี่เอ้ยเฉิดฉายเลยล่ะเจอองค์นี้เข้าไปนี่ดูโซนเนื้อเนี่ย นะครับนี่คือเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่นะครับนะตำนานพระตัดลุงเลยนะนะครับท่ากระดานหูช้างครับพี่ นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับโอ้โหพี่กาญจนบุรีจ๋าๆเลยพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ นะครับเป็นของกาญจนบุรีครับพี่นะครับแหมแดงขึ้นมาเป็นเม็ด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 ดันออกมาได้สวยงามยิ่งนักนะครับอ่าดันออกมาได้สวยงามยิ่งนักนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะท่ากระดานหูช้างนะครับน่าใช้นะพระบางไม่หนานะพี่นะนะครับเอาไปสามร้อยไปนะครับได้มาให้ไปเลยแบ่งปันกันศึกษาครับพี่สามร้อยบาทนะครับท่ากระดานหูช้างนะและก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับนี่องค์นี้พี่นะนะครับนี่คือเจดีวัดระฆังครับพี่นะครับลงรักดำนะนะครับอยู่ไปส่วนอยู่ในส่วนของเนื้อแบบเขาเรียกเนื้อหามวลสารจัดอะองค์เนี้ยนะครับไม่ได้แก่ไม่ได้แก่ปูนปลาหอยนะอันนี้เป็นแก่มวลสารเลยนะครับเห็นเห็นเลยดูเนื้อเนี่ยและมีร่องรอยการลงรักดำอย่างชัดเจนเห็นไหมร่องรอยการลงรักดำพี่เห็นไหม ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่นะครับเนื้อนี้แบบโอ้ถ้าได้มาตอนบ่ายนะยาวเลยองค์เนี้ยนะครับยาวแน่นอนครับพี่นะพระสวยแบบเนี้ยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับนี่ดูดิเดิมๆนะครับขออนุญาตใช้คำว่าเดิมๆดีกว่า นะครับเดิมกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับอ่าเดิมกว่านี้ไม่มีแน่นอนพี่ดูนี่ดูเม็ดขาวนี่ขาวขุ่นเนี่ย นะครับนะสวยแบบบาดใจอ่ะนะครับอ่าสวยแบบบาดใจครับพี่คือเราธรรมชาติเขาครบสำหรับองค์นี้นะมันหายากพี่มันไม่เจอดินะครับเออไม่ค่อยเจอดิเนื้อแบบเนี้ยนะครับจริงๆต้องหลักพันนี่หลักพันยังไม่น่าเกลียดเลยดูเนื้อพระดิเนื้อพระเขาฟ้องพี่เก่าจริงหรือเก่าเล่นนะนะครับนะส่องไปเห็นเนื้อก็รู้เลยพี่เนี่ยดูดิเห็นเนื้อรู้ปั๊บเห็นปั๊บรู้ปุ๊บนะครับอ่าเห็นเนื้อรู้ปั๊บเห็นปั๊บรู้ปุ๊บนะครับเอาไปห้าเก้าเก้านะครับพี่มิจ๋าเรียกมงคลหน่อยนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับเย็นนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับพี่ๆสามารถโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะนะครับผมพร้อมรับสายเสมอนะครับใครไวใครได้ครับพี่ไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อปิดก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้เปรียบนะครับวันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ